ครับ สวัสดีครับ มาอยู่กับผมสมยศกับร้านออมทรัพย์โมบายเหมือนเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง สำหรับพี่ๆท่านใหม่นะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกม NFT นะครับหรือเล่นเกมไฟล์เกี่ยวกับ เกมเหรียญ Crypto นะครับเล่นเกมแล้วได้เงินนั้น จะต้องมีความรู้เบื้องต้นยังไงบ้างนะครับ หรือ เรามารู้จักกันว่าถ้าจะเล่นเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างนะครับ ขอย้ำก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้ชวนนะครับให้พี่ๆมาลงทุนในการเล่นเกมกันนะครับ ก็มีเกมหลาย ๆ เกมที่ ไม่ต้องมีเงินไม่ต้องลงทุนก็สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เกมนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นที่ผมมีนะครับ เกี่ยวกับการเล่นเกม NFT นะครับ อาจจะ ไม่มากหรือไม่ลึกพอนะครับ ก็พอเป็นแนวทางให้พี่ ๆ ได้ไปศึกษาต่อนั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวเกม NFT นั้นนะครับ จะแบ่งเป็น 2 หลักใหญ่ ๆ นะครับ ก็คือนะครับเป็น Pay to E นะครับ แล้วก็ C2E นะครับ Pay to E หมายถึงว่า ย่อมาจากคำว่า Pay to Earn นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเล่นเกมแล้วได้เงินนะครับ และเราต้องใช้ทักษะหรือว่า skill นะครับ หรือ เทคนิคการเล่นต่างๆนะครับ เข้ามาช่วยด้วยก็คือเหมือนกับ เราเล่นเกมทั่วไปนั่นแหละครับ คือเราต้องบังคับนะครับ เราต้องคิดวิเคราะห์ หรือเราต้องเลือกการต่อสู้ให้มันนะครับ กับในส่วนตัวแบบที่ 2 คือ Click to Earn ก็คือใช้เมาส์คลิกเฉยๆนะครับ แล้วก็ ตัวเกมนั้นจะเป็นการ random หรือสุ่มนะครับ ตัว ผลตอบแทนให้เรานั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น Click to Earn นะครับ ก็คือพวกนี้ก็จะเป็นพวกวัดดวงอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นประเภทที่ 1 นั้น ก็คือใช้ทักษะหรือว่าความสามารถของเราควบคู่ด้วยนั่นเองนะครับ สิ่งที่สำคัญที่ผมจะบอกเลยนะครับสำหรับผู้ที่จะเล่นเกมนะครับ เรา ก็จะคิดถึงเรื่อง มันได้เงินยังไงนะครับสิ่งที่สำคัญที่ผมจะบอกก็คือว่า1นะครับ ถ้าหากว่าเกมนั้นเนี่ยมันจำเป็นจะต้องลงทุนนะ ผมแจ้งก่อนนะว่าเกมนั้นมันจำเป็นจะต้องลงทุน มันมีบางเกมที่ไม่ต้องลงทุนก็เล่นได้นะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวเกมอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าหากเกมนั้นจะต้องลงทุนนะครับ ก็ให้พี่ๆนะครับ ควรจะใช้เงินนะครับที่เป็นเงินเก็บเงินสะสมเงินที่ไม่รีบใช้นะครับ อย่างผมนี่คือพลาดนะครับ ก็คือ เอาเงินเดือนของพนักงานที่จะจ่ายนะครับ ตอนต้นเดือนนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้ ก็จะจ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับ ก็เอามาเล่นเกมนะครับ ลืมตัวนะครับ แล้วก็โชคดีที่ ท้ายๆเดือนมาก็ มีรายได้กลับเข้ามานั่นเองนะครับ เอาแบบนี้ไม่เอานะครับ ถ้าเป็นเงินที่เรา มีการวางแผนที่จะใช้เงินตัวนั้นอยู่แล้ว ไม่ควรที่จะเอาเงินตัวนั้นมาใช้งานนะครับ ควรเป็นเงินที่เราเก็บไว้ฝากไว้เฉยๆไม่ได้ทำอะไรก็ลองมาลงทุนดูนะครับ และที่สำคัญก็คือต้องทำใจให้ได้ถ้าหากว่า เงินทุนกองนี้ครับมันจะหายไป เพราะว่าตัวเกมตัวนั้นน่ะ สมมุติว่า มันมีผู้เล่นไม่เยอะหรือคนสนใจไม่เยอะตัว นักพัฒนาเขาก็ ไม่อยากจะพัฒนาต่อเลิกไปอย่างเงี้ยครับตัวเกมตัวนั้นก็จะสูญเปล่ามีมูลค่าเป็นศูนย์เลยนะครับฉะนั้น คิดดีๆนั่นเองนะครับ โดยหลักการนะครับเราจะเอาเงินสดนะครับเป็นเงินบาทของเราเนี่ยนะครับเงินบาทนะ ไปซื้อเหรียญเกมนะครับของเกมนั้นๆเพื่อไปสุ่มตัวละครนะครับหรือไปซื้อตัวฮีโร่ในเกมและ หรือจะอาจจะเอาไปอัปเดตนะครับความสามารถของตัว ละครนั้นๆด้วยนะครับโดยใช้ เงินบาทของเราเนี่ยไปซื้อเหรียญนะครับแล้วก็ไปอัปเกรดนั่นเองนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าเกมแต่ละเกมนะครับมันก็จะมีในส่วนของตัวเหรียญนะครับเหรียญที่เป็นตัวเหรียญของตัวเกมนะครับเหมือนเหรียญ Crypto ต่างๆที่ขายบน Binance ขายบน Bitkub อะไรพวกนี้ครับ ทางตัวเจ้าของเกมเขาก็จะมีการตั้งชื่อเหรียญของเขาขึ้นมานะครับและที่สำคัญนะครับมันมีเหรียญที่เขาเรียกว่าเหรียญสแคมนะครับหรือ เหรียญหลอกนะครับ เหมือนกับ คนที่ตั้งใจมาหลอกครับ เขียนชื่อเหรียญให้เหมือนกับชื่อเหรียญของเกมจริงตัวนั้นอ่ะเหมือนเป๊ะเลยอาจจะมีนิดหน่อยนะครับเหมือน สินค้านะครับ Copy Brand Name ที่บอกว่า ชื่อของแบรนด์นะครับมันจะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับก็คือตัวเนี้ยต้องระวังนะครับให้พี่ๆนะครับ คลิกนะครับลิงก์จากหน้าเว็บของตัวเกมจะดีที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จะบอกก่อนว่าตัวเกมนะครับบางเกมเนี่ยจะมีเหรียญหลักนะครับ1เหรียญนะครับ และใช้เหรียญนั้นน่ะเป็นตัวเข้าไปซื้อตัวฮีโร่แล้วก็ ไปต่อสู้แล้วได้กลับมาเป็นเหรียญหลักตรงนี้เลยนะครับก็จบเอาไปขายตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือ จะบางเกมนะครับจะมีถึง2เหรียญหรือ3เหรียญนะครับในการ พอเราเอาเหรียญหลักนะครับไปซื้อตัวฮีโร่เสร็จแล้วเอาไป ทำ quest หรือทำภารกิจต่างๆได้เป็นเหรียญ2เหรียญ3ขึ้นมาแล้วจะเอาเหรียญ2เหรียญ3ตัวนั้นนะครับแปลงกลับมาเป็นเหรียญหลักก่อนเพื่อเอาไปขายอีกทีนึงตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่พี่ๆจะต้อง เรียนรู้การใช้งานนะครับเรียนรู้การเล่นนะว่าเกมนั้นเนี่ยมีเหรียญกี่เหรียญแล้ว การที่เราจะเอาเหรียญตรงไหนไปขายได้บ้างนะครับตรงนั้นต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับ นะครับประเด็นนะครับเรื่องของจุดคุ้มทุนหรือกำไรอะไรพวกนี้นะครับก็ขึ้นนะครับ อยู่กับปัจจัยก็คือ1นะครับ จำนวนเหรียญนะครับที่เราเอาไปซื้อตัว ฮีโร่นะครับสมมติว่าเขาบอกว่าฮีโร่ตัวนี้ต้องใช้เหรียญเกมตัวนี้ครับ10เหรียญนะครับตอนนั้นน่ะราคาเท่าไหร่ เราก็เอามาคูณกันนะครับ แล้วก็ลบนะครับกับจำนวนเหรียญที่เราได้กลับมา และ กับราคาที่เราจะขายณตอนนั้นเพราะว่ามันเป็นเหรียญของ Crypto ใช่ไหมครับมันก็จะมีแรงซื้อแรงขายนะครับเราเข้าไปเล่นเราก็ไปซื้อนะครับ แล้วเราเล่นได้เสร็จเราก็มาขายมันก็จะมีเป็นกราฟเหมือนกับเราเทรดเหรียญนี่แหละครับเหรียญ Crypto นะมันก็จะมีราคาขึ้นราคาลงนะครับขึ้นอยู่กับณวันนั้นที่เราจะซื้อหรือจะขายเนี่ยมีจำนวนผู้เล่นนะครับหรือผู้ที่ถือครองเหรียญตัวเนี้ยซื้อมากหรือขายมากราคาก็ขึ้นลงตามนั้นนั่นเองนะครับ แล้วเราจะซื้อ ตัว เหรียญเกมผ่านตรงไหนนะครับหรือซื้อได้ยังไงนะครับหนึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องมีในส่วนของตัว เขาเรียกว่าผมขอเรียกว่าบัญชีกระดานเทรดนะครับกระดานเทรดมาตรฐานหรือกระดานเทรดปกติก่อนนะครับเช่น satangpro นะครับหรือ binance หรือ Bitkub นั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระดานเขาเรียกว่า stable coin หรือว่ากระดานมาตรฐานนะครับที่มีการซื้อขายเหรียญตามปกติในคล้ายๆกับ ผมจะเรียกว่าในธนาคารนะครับที่เราซื้อขายการผ่านธนาคารอะไรพวกนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการเอาเงินไปฝากแล้วก็แปลงเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญจากนั้น หลังจากที่เราได้เหรียญนะครับเหรียญมาสมมติว่าผมบอกว่าเป็นเหรียญ A แล้วกันนะครับได้เหรียญ A มา เราก็จะโอนจากเหรียญ A นะครับมาไว้ในกระเป๋า wallet ที่เราจะเอาไปทำการเล่นเกมเห็นไหมฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราจะโอนจากกระเป๋า กระดานเทรดเนี่ยมาจำนวนเท่าไหร่เพื่อจะเข้ากับกระเป๋า wallet ที่ใช้เล่นเกมนะครับตัวกระเป๋า wallet นอกเนี่ยก็จะได้แต่ MetaMask นะครับหรือ Wallet Connect หรือ Bitkub Next ก็จะมีอีกหลายตัวนะครับ ส่วนมากที่นิยมใช้กันก็คือ MetaMask นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ Wallet ละกันนะครับก็คือสมัครสมาชิกการใช้งานเหมือนกับเรา จะบอกว่ายังไงเดี๋ยวครับเราสมัครกระเป๋าเงินนะครับหรือสมัครเปิดบัญชีไว้นะครับแล้วเราก็โอนเงิน เข้าไปเพื่อที่จะเอากระเป๋าตัวนี้ อนุญาตให้ตัวเกมนั้นมาหักเหรียญหรือโอนเหรียญกลับเข้ามาในกระเป๋านี้แทนนะครับเป็นตัวกรองอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะโอนกลับไปที่กระเป๋าหลักอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ และข้อ6นะครับ ก็คือ Hardware Wallet นะครับ Hardware Wallet ก็หมายถึงอุปกรณ์นะครับ ภายนอกที่ช่วยล็อก ตัว Software Wallet ข้อ 5 นี่อีกทีหนึ่งครับถ้าหากว่า คอมพิวเตอร์ครับของใครที่มันไม่มีความปลอดภัยหรือไม่ลงโปรแกรมสแกนไวรัสต่างๆนะครับที่ก็จะเกิดไวรัสต่างๆที่เข้ามาขโมยข้อมูลนะครับ ในส่วนของตัวบัญชี MetaMask ของเราเนี่ยออกไปนะครับก็คือ มาดัก key ดัก password ขณะที่เรากรอกนะครับแล้วก็ เอานะครับ ไปล็อกอินที่อื่นเหมือนกับโดนแฮ็กเฟซอะไรพวกนี้แหละครับแล้วก็โอนเงินในกระเป๋า wallet ของเราออกไปหมดเลยอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการสูญเสียได้ก็จะใช้ในส่วนตัว Hardware Wallet อุปกรณ์ภายนอกเนี่ยเข้ามาทำการล็อกนะครับ ถ้าหากมันก็จะมีนะครับในส่วนของตัวการอนุญาตสิทธิ์นะครับในส่วนของการเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถอนหรือ การถอนนะครับหรือ การอนุญาตสิทธิ์ต่างๆครับก็จะเป็นรูปแบบนี้นะ ผมให้ดูก่อน รูปแบบนี้แล้วกันนะ นะครับ ตัวนี้นะครับก็คร่าวๆก็จะมีหลายๆยี่ห้อนะหลายๆยี่ห้อผมขอบอกว่า มันมีหลายๆยี่ห้อแล้วกันนะ หลายๆยี่ห้อในส่วนของการใช้งานนะครับก็เหมือนกันหน้าที่หลักก็คือปกป้องในส่วนซอฟต์แวร์ wallet ของเรานะตัวนี้นะ ก็คือมันจะมีปุ่มให้เรากดครับถ้าหากว่าเราจะถอนเหรียญหรือโอนเหรียญกลับเข้ามาเนี่ย เขาจะให้เรากดยืนยันครับ อันนี้ก็จะมีปุ่มให้เรากดยืนยันนะว่าโอเคฉันเป็นคน ทำธุรกรรมเองอนุญาตให้ ถอนหรือโอนกลับเข้ามานั่นเองนะตัวนี้นะครับ <coughs> อันดับเบื้องต้นนะครับผมก็จะให้ดูในส่วนของตัว MetaMask นะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ และที่สำคัญเรื่องของ ลิงก์หรืออะไรต่างๆพวกนี้เดี๋ยวผมจะแนบไว้ใต้คลิปตรงนี้นะครับเพราะว่า มีในเรื่องของลิงก์ปลอมลิงก์อะไรด้วยนะในส่วนของการสมัครนะครับผม อันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเหรียญที่ผมซื้อไว้นะครับก็จะมีการ add เข้ามานะ ในส่วนของกระดานเทรดต่างๆก็เหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าเป็น chain นะครับก็คือมีบิต chain ของ Bitkub chain ของ Solana นะครับแล้วก็ chain ของ Binance นั่นเองนะครับตัวเกมก็เหมือนกันว่า เขาจะขึ้นตรงกับ chain ไหนหรือลงทะเบียนกับเครือข่ายไหนนั่นเองนะครับเพื่อที่เวลาเราโอนถ่ายเหรียญเนี่ย มันจะได้โอนง่ายนะครับปัจจุบันในเรื่องเหมือนกับเมื่อก่อนครับเราจะโอนเงินจากกสิกรไปกสิกรก็จะฟรีค่าธรรมเนียมหรือมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราโอน ข้ามธนาคารนะครับมันก็จะมีค่าธรรมเนียมเยอะหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับก็จะมีหลายๆ chain ก็เราก็ต้องศึกษาว่าเกมนั้นมันเป็นของ chain ไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนกระดานเทรด Binance นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนกระดานเทรด satangpro นะครับ ซึ่งส่วนนี้ผมก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมว่าเราควรจะใช้กระดานเทรดของไทยนะครับเปิดไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องภาษีอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะง่ายตอนที่เราเอาเหรียญกลับออกไปขายนะครับพอเราเอากลับออกไปขายปุ๊บเนี่ย มันก็จะสามารถแปลงเป็นเงินบาทเข้าบัญชีธนาคารของเราได้เลยนะครับถ้าหากว่าเราโอนเงินไปที่Binance นะครับซึ่งเป็นกระดานเทรดนอกใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาเหรียญตรงนั้นไปขายนะครับแล้วก็เอาไปผ่านกระบวนการเพื่อกลับมาเป็นเงินไทยบาทอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราขายผ่านกระดานเทรด satangpro เนี่ยก็สามารถ ขายได้เลยนะครับเป็นเงินบาทกลับเข้าบัญชีเราได้เลยนั่นเองนะ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าเว็บของตัวเกมนะครับอย่างตัวเนี้ยจะเป็นในเรื่องของเกม Bomb นะครับเกม Bomb Crypto หมายถึงว่าเกม วางระเบิดนะครับ วางระเบิดปุ๊บมันก็จะมีหีบสมบัติหีบสมบัติตัวนี้ก็จะเก็บเหรียญ Bomb Crypto ตัวนั้นไว้นะครับ พอกล่องนั้นระเบิดนะครับมันก็จะมีเหรียญเป็นการตอบแทนขึ้นมาในแต่ละกล่องนะครับก็จะมีกล่องอยู่ไม่เยอะแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นในแนวเกมนะครับ Click to Earn แล้วกันนะครับผมบอกว่า Click to Earn เพราะว่า เรามีหน้าที่แค่คลิกสั่งให้มันไปทำงานแล้วก็เอามันมาหลับนั่นเองนะเพราะว่าพลังงานมันหมดมันก็จะกลับมาหลับเกมนี้ก็จะใช้ในส่วนตัวดวงพอสมควรนะครับก็ เพราะว่าหนึ่งนะครับเราซื้อตัวละครนะครับเสร็จแล้วก็เอาตัวละครเนี่ยในเรื่องของการซื้อตัวละครนะครับเราก็ต้องสุ่มนะครับต้องสุ่มนะผมบอกก่อนว่าต้องสุ่มนะครับต้องสุ่ม เราต้องสุ่มตัวละครนะเดี๋ยวนะ ตัวละคร <coughs> ตัวละครนะครับแต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปว่าสามารถทำงานได้ช้าได้เร็วระเบิด มากระเบิดน้อยนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นนะครับเราซื้อ เหรียญนะครับของตัวเกมตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะเดี๋ยวรอสักครู่นึงครับ นะ มาดูที่ช็อปในการขายนะครับเห็นไหม ตัวละครหรือตัวฮีโร่1ตัวนะครับเขาก็จะขายอยู่ที่10 B coin เห็นไหม10เหรียญ B coin นะต่อ1ตัวนะครับ เราก็จะต้องมาดูว่าณตอนนั้นนะครับ <coughs> ตัวเหรียญ B coin เนี่ยเขาขายอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะ ตัวเนี้ยผมก็จะเปิดในส่วนของตัวกราฟนะครับของตัวเหรียญ Bomber เนี่ยครับเหรียญบอมนะครับตัวนี้นะ ขึ้นมาให้ดูนะว่า ถ้าตอนนี้จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัว ตัวกราฟของมันเนี่ยครับมันก็จะมีขึ้นลงนะครับราคาขึ้นลงขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับที่เล่นเกมนี้อยู่เนี่ยมีการซื้อขายนะครับซื้อขายซื้อขาย ตัว กราฟหรือว่าแท่งเนี่ยก็จะมีการขึ้นลงเหมือนกันนะครับเราก็มาดูว่าณเวลานั้นอ่ะเหรียญมันราคาเท่าไหร่แล้วเราก็ แน่นอนครับจำนวนเหรียญที่ตัวเกมนั้น fix มาว่าต้อง10เหรียญ10เหรียญณตอนนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่ก็เราต้องมาดูตัวนี้นะถ้าสมมติว่าผมแปลงเป็นUSDT ก็คือ35บาทแล้วกันนะครับ10เหรียญนะ10เหรียญ ก็จะใช้ทั้งหมด28นะครับ28นะผมคำนวณคร่าวๆว่า28คูณ35นะครับ ก็คือตอนนี้ถ้าเราเล่นเกม Bomb Crypto นะครับเราจะซื้อตัวฮีโร่1ตัวเนี่ยใช้เงิน980บาทในการซื้อนะหลังจากนั้นเราก็ต้องมาวัดดวงว่าเราซื้อ1ตัวเนี่ยเราจะได้ตัวดีหรือตัวไม่ดีนะครับความสามารถสูงความสามารถต่ำมากน้อยแค่ไหนเนี่ยครับก็จะมีในเรื่องของตัวระเบิดนะครับระเบิดมากระเบิดน้อยเห็นไหมนะอย่างตัวนี้ common นี้ก็จะมีเรื่องของลดหลั่นกันออกไปนั่นเองนะเห็นไหม ครับก็แล้วแต่ว่า เนี่ยก็คือเหมือนกับที่ผมบอกว่า วัดดวงเห็นไหมพกดวงมาด้วยเห็นไหมพกดวงมาด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว กระดานเทรดหรือกระดานที่เราจะแลกเหรียญก็จะมีผ่าน PooCoin หรือผ่าน PancakeSwap ตัวนี้นะครับเราก็เลือกเหรียญที่เราจะเอามาแปลงนะครับเหรียญหลักของเรานะครับที่เราเอาเงินบาทไปซื้อเป็นเหรียญ USDT ก่อนนะครับแล้วก็มาแปลงเป็นตัวเหรียญ Bomb Crypto นะครับก็ แล้วแต่ประมาณนี้นะ28 ใช่ไหมครับ ก็จะประมาณนี้ครับ rate ใกล้ๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็น PooCoin หรือ แพนเค้กนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ซื้อผ่านกระดานเทรดที่เป็นเขาเรียกว่าเอาง่ายคือ stable coin นะครับ หรือว่า เขาเรียกว่ากระดานมาตรฐานแล้วกันนะ กระดานเนี่ยก็จะมีในส่วนของการกฎหมายมี เจ้าของแล้วก็มีการควบคุมนั่นเองนะ แต่ว่าตัวนี้แพนเค้กหรือว่าอะไรพวกนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ ก็คือเหมือนกับเราเอาไปแลกเปลี่ยนกันเลยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ มาดูนะครับในส่วนของตัวเกมที่ผมบอกว่าอีกสักเกมหนึ่งนะ ก็คือมีเกมคาร์นะครับที่ผมเล่นอยู่เนาะ เกมคาร์ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการสุ่มนะครับ เปิดรถนะครับ เปิดรถเห็นไหมรถต่างๆ ก็จะมีในส่วนของตัว ความสามารถแตกต่างกันไปนะครับซูเปอร์คาร์แน่นอนก็เหมือนในชีวิตจริงก็จะเร็วนะครับ Common Classic Rare อะไรพวกนี้นะครับ ก็ จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ 1 วันเนี่ยเราสามารถวิ่งได้กี่รอบนั่นเองนะครับ บางวันก็จะวิ่งรถบางคันก็จะวิ่งได้4รอบต่อวันนะครับ แล้ว4รอบนั้นก็ณตอนนี้เขาก็จะอัปเดตมาเป็นแบบให้เราเนี่ยไปขับเก็บเหรียญอัตโนมัตินะครับ ได้เหรียญจำนวน rate เท่าไหร่เท่าไหร่ ก็ได้เหรียญนั้นกลับมานั่นเองนะครับ หรือเราจะคลิกให้เขาเนี่ยเป็นคนสุ่ม ตัวเหรียญให้เราก็นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ดวงของเราณตอนนั้นได้เท่าไหร่นั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดวงแล้วก็ทักษะในการเล่นนะ ต่อไปนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างในเรื่องของตัวเกมนะครับ ที่มี คาดว่านะครับจะเปิดนะครับมี2เหรียญนะครับ ในเกมเดียวก็คือมี D token นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะเห็นไหม ปั๊บนี้มี3เหรียญเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องทำการซื้อนะครับเหรียญตัวนี้ D token นี้นะครับ แล้วก็ พอเราเอาไปเล่นนะครับฮีโร่ไปเล่นตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นได้เหรียญ2หรือและเหรียญ3ออกมาเนี่ย หลังจากนั้นนะครับถ้าเราเนี่ยจะทำการ อยากจะได้เหรียญออกไปขายนะครับ เราต้องทำการแปลงนะครับ เหรียญตัวนี้กลับออกไปขายอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูอีกเกมหนึ่งก็คือ Titan Arena นะครับ Titan Arena ก็เหมือนกันนะครับ เป็นตัวเกมที่มี2เหรียญนะครับ แล้วก็ นี่ครับลักษณะการเล่นก็จะเป็นแบบนี้เนาะเห็นไหมเราต้องควบคุมตัวละครของเราเนี่ยเพื่อไปโจมตีนะครับ ก็คือตัวนี้ก็ต้องใช้ในส่วนตัวทักษะแล้วนะครับ ทักษะในส่วนของการเล่นเกมเห็นไหมนะครับ ประมาณในเรื่องของตัวละครเห็นไหมตัวนี้เล่นฟรีได้นะครับ แต่ว่า เราก็จะไปแพ้กับคนที่เขาซื้อตัวละครเกม หรือว่าซื้ออาวุธเสริมเข้าไปเห็นไหม ทำให้ อัตราการชนะของเราเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับ แพ้มากขึ้นนั่นเองนะทำให้เราได้เหรียญค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็บางเกมนะครับ ก็จะแบ่งนะครับ ตัวเหรียญของตัวเกมนะครับ เป็น ในส่วนของ เกม ผู้เล่นฟรีนะครับผู้เล่นฟรีก็จะได้เหรียญหนึ่งนะครับเหรียญอีกเหรียญ2แล้วกันนะแต่ถ้าผู้เล่นจริงนะครับก็จะได้เหรียญ3เหรียญอะไรพวกนี้นะเหรียญหลักนะครับเพื่อที่จะได้ค่าตอบแทนเยอะกว่าอะไรพวกนี้นะครับแล้วแต่เนาะว่าตัวเกมตัวนั้นจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกสักหนึ่งเกมนะครับที่น่าสนใจก็จะมีในส่วนเกม GunFi นะครับก็จะเป็นเกมแนวๆกับคล้ายๆกับ Contra นะครับที่เรา กระโดดยิงผ่านด่านนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ได้กลับมาเป็นเหรียญเหมือนกันนะครับพอเราได้กลับมาเป็นเหรียญปุ๊บเหรียญตัวนี้เราก็จะเอาไปทำการ ขายหรือว่า swap นะครับ เปลี่ยนเป็นเงินไทยกลับออกมานั่นเองนะตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่ๆก็ลองไปศึกษาดูเรื่องของเกมอีกทีหนึ่งนะครับนะ ตอนนี้เราก็ผ่านมาในเรื่องของสุดท้ายแล้วใช่ไหมว่า1นะครับช่วงสุดท้ายแล้วนะก็คือตัวเกมมีอยู่2แบบนะ แล้วก็เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราจะเอาเงินจริงๆเนี่ยถ้าหากเราจะลงทุนนะว่าเอาเงินสดเงินบาทเนี่ยไปซื้อของเหรียญของเกมนั้นๆนะ และเหรียญของเกมนั้นๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าราคาณตอนที่เราซื้อเข้าและตอนที่เราขายออกนะ ตัวเหรียญราคามันจะไม่คงที่เราต้องรับตรงนี้ให้ได้นะครับ เพราะบางทีเนี่ยแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องดูก่อนนะว่าเกมตัวนั้นน่าเชื่อถือมากแค่ไหนบางทีทางผู้พัฒนาก็ปิดเกมนะครับหอบเหรียญที่เราลงทุนซื้อเข้าไปเนี่ย เอาไปขายแล้วก็ปิดเกมหนี เก็บเงินกลับบ้านนะครับก็คือเหมือนกับการล้างพูนะครับที่เขาบอกนั่นเองนะ ในเรื่องของซอฟต์แวร์ wallet แล้วก็ฮาร์ดแวร์ wallet ก็ควรศึกษาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องของการทำความเข้าใจการเล่นเกมนะครับ เหรียญ Crypto นะครับหรือเล่นเกม GameFi นะครับเกี่ยวกับเกม NFT เกม Crypto นะครับก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวลิงก์หลักๆผมจะเอาแนบไว้ใต้คลิปให้พี่ๆนะครับ ยังไงก็ ฝากกดถูกใจนะครับถ้าหากว่า ลิงก์นี้หรือว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับหรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังสนใจลองตัดสินใจดูอีกทีหนึ่งนะครับที่สำคัญเน้นย้ำว่า คลิปนี้ไม่เป็นการ ชวนเข้าให้มาลงทุนนะครับก่อนที่พี่ๆจะทำอะไรก็ตาม ศึกษาหรือหาความรู้เพิ่มเติมให้เยอะๆนะครับให้เรามั่นใจก่อนว่าเราจะลงทุนแล้วนะก็ค่อยตัดสินใจอีกทีนึงนะครับเน้นย้ำจริงๆนะครับ ในคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ